One Armed Cook เปิดประสบการณ์และ challenge ในการทำอาหารนะครับ แต่คุณจะมีแค่แขนข้างเดียวนะครับ หยิบเพื่อนคุณมาแล้วก็คุณจะได้มีสองแขนนะครับ เอาอีกแล้วเหรอ เกมอีกแล้ว รอบที่แล้วมึงไม่เข็ดใช่ไหม โอ้ยเป็นไรเกมดีวะเนี่ย One Armed Cook เนี่ยชีวิตนี้กูไม่มีอะไรจะเล่นอ่ะ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่เกม One Arm Cook อีกเช่นเคยชื่อเกมคุ้นๆไหมฮะนั่นแหละถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คล้ายๆกันน่าจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันเลยฮะโอเคฮะเป็นเกมเกี่ยวกับเจ้าของร้านนะครับ เปิดร้านอาหารแล้วเรามีแขนข้างเดียวอีกแล้วนะครับ ในการทำอาหาร วันนี้ก็จะมาดูกันว่าเราจะมีเราจะเป็นเชฟที่ดีหรือจะเป็นเชฟที่พังร้านตัวเองระเบิดนะครับผมจะลำบากไหมในการทำอาหารนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมและแน่นอนเล่น Pirate ครับ หาห้องหาไม่เจอฮะไปเลยฮะ กดเลยไม่ง้อหรอก อุ้ย เอ่อได้รับเงินห้าสิบบาทห้าสิบบาทเองเหรอ เออจะไปครับผมเฮ้ยสวัสดีครับอุ้ยลูกค้ามาแล้ว รับอะไรดีครับผม เออ ready to order กูต้องกดไงวะ กดบนหัวนี่เหรอ เอ้าทำไมกูกดไม่ได้วะ กูต้องกดไหนอะ E เหรอ ไม่ดิ เอ้าเอ้าอันนี้ F อะไรอะเอ้า เอ้าอีกแขนหนึ่งมันก็ทำงานได้นี่ เอ้าคุณเต้นเลยเนี่ยอ๋อ แล้วกดคลิกที่ หัวลูกค้า อ๋อ ได้สองอันเลย ไส้กรอกทำมาสองอันเทียจะไปครับลูกค้า วันนี้ผมจะเป็นเชฟที่ดีนะครับ เปิดร้านวันแรกนะครับ เราก็เตรียมจานให้ดีก่อนเลยนะครับ โอ้ย มีดนี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ เราก็ควรวางไว้ห่างๆ สุกแล้ว ขึ้น สุกแล้วครับผม นี่ครับผมลูกค้า โอ้ Amazing สุดยอด โอ้อร่อยใช่ไหม มา โอ้โห ขอบคุณ ไปครับ กินเสร็จก็ต้องล้างจานนะ กินแค่ไส้กรอกมันก็เลอะขนาดนี้เหรอ มึงต้องกินยังไงวะ ไปครับ รับ รับออเดอร์ครับ อ่า ไส้กรอกกับขนมปังห่อกันเป็นฮอทดอก โอเค จะไปฮะ ต้องหั่นใช่ไหม เห็นมีมีด จัดไปครับผม ไม่มีอะไรที่หยุดเราได้ เตรียมจานกัน เอาเชอเออ สุกยังเอ่ย เฮ้ย อันนี้สุกแล้ว แล้วก็หั่น หั่นไง กูต้องหั่นยังไงเอ่ย โอ้ย มอไซค์บ้านกูนี่ เที่ยงคืนมันก็ยังขับขับอีกเนาะ โอเคครับ ใส่เข้าไปครับ อู้ สวยงามครับ ไปครับ อาหั่นครับผม จึ๊บ เอออ้าว เออ เออ แล้วก็ใส่ให้มันสวยงาม นี่ โอ้ สวยงามมาก ไปครับผมคุณลูกค้า อุ้ย โอ้โห ซอส โทษทีฮะ ขวดซอสกระเด็น ไปครับ นี่ โอ้โห รสชาติดีงามนะขอออเดอร์กัน โอเค ไส้กรอกสองขนมปังหนึ่ง โอเค น้ำช่างแม่งฮะ เราลุยน้ำฮะ ผมเป็นสุลต่าน เออ ไส้กรอกหมดทำไง สั่งเหรออ๋อนี่ไง ต้องสั่งอีกด้วยโอ้โห ครับล้างจานล้างจานกัน เฮ้ยจำไม่แล้ว ออกมากัน โอ้ย โอ้ย ไปครับ งอบขออนุญาตหยิบก่อนนะฮะแล้วก็โยนไปก่อนนะค่อยเรียงฮะ โยนไปก่อนนะผมค่อยเรียง แล้วก็อ่าต้อง โอ้ย นี่ครับเอามาใส่ก่อน เรียงได้ไหม เรียงไม่ได้คือต้องเรียงเองหมดเลยเหรอ ครับออเดอร์ต่อ ไม่หั่นหนึ่งหั่นหนึ่ง ล้าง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  เป็นร้านที่ สุขอนามัยครับผม ลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องความสกปรกเลยฮะ ร้านนี้สะอาดยิ่งชีพเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ออกมากัน อ่าไม่หั่น ไม่หั่นสองเอาไปครับผม ไม่หั่น ไปครับหนึ่งสอง โอ้โห มาครับลูกค้าอุ้ยโทษทีครับลูกค้า เอ้าเสร็จแล้วเหรออะไรวะไวมากเลย โอ้โหได้ห้าดาวด้วยไง เจ๋งทำได้ห้าดาวเลยสุดยอดสุดยอดไป อีกด่านหนึ่งฮะ โอเคครับเราจะมาลุยกันเลยนะเบนนี่เบอร์เกอร์บาร์นะครับผมแล้วจะ ยากสักแค่ไหนนะครับผมไปลุยเดินห้าสิบเหรียญเหมือนเดิมนะครับผมก็โอ้โหเบอร์เกอร์ร้านนี้เกี่ยวกับเบอร์เกอร์ อ่าแล้วกูต้องไปรับออเดอร์ที่โต๊ะใช่ไหม มาแล้วครับรับอะไรดีครับผม แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์มีแต่แฮมเบอร์เกอร์เหรอแล้วแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ทำยังไง ขอเปิดสูตรก่อน How to cook อ๋อมีแฮมเบอร์เกอร์มีชีสเบอร์เกอร์โอ้โหมีชีสเบอร์เกอร์ด้วย เบคอนชีสเบอร์เกอร์โอเคมีสามอย่างจัดไปครับอันนี้เบอร์เกอร์ธรรมดาแล้วกูต้องเอาเบอร์เกอร์จากไหน แล้วเบอร์เกอร์ทำยังไง ต้องไม่อบเหรอ อ่ะ ต้องเอาไปอบฮะ น่าจะใช่นะ แล้วก็เบอร์เกอร์นี้มา โอ้โหเรียนรู้อย่างไวฮะ แล้วจาน ไปครับเอาออกมาก่อน สุกไวมากแล้วมือกูเนี่ยทำจากอะไรมึงหยิบจากความร้อนได้ไง แล้วหั่นยังไง อ่ะเราต้องกดแรงใช่ไหมโอเค โอ้แล้วมันทำยากกว่าเดิมรู้ไหมเนี่ยฮะ โอ้ยกระจายจานจานกระจายหมดโอ้แล้วกูลูกค้าลูกค้ามาเยอะมาก คือกูมีคนเดียวไง เดี๋ยวฮะโอ้ย จัดให้มันดีหน่อยดิ ไปครับหนึ่งครับหนึ่งจานเสร็จแล้วโอ้ยมีดหล่นพึ่งพาตัวเองก่อนครับตอนนี้ไปครับผม เบอร์เกอร์เรียบร้อย จานหนึ่งครับ โอ้คนมาเยอะมาก คุณต้องเสิร์ฟข้างๆเขาใช่ไหม โอ้โห มาอีกชิ้นหนึ่ง ไปครับคุณลูกค้าโอ้โทษโทษโทษครับลูกค้า โอ้แล้วกูต้องมานั่งเก็บชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์สองเบคอนโอ้โห โอเคกูสมชื่อแหละว่ามันมันยาก ลูกค้ามันเยอะเราจะไม่ย่อท้อฮะ เปิดอย่างเงี้ยแหละชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ อ่ามันมีสี่ เบคอนหนึ่ง โอเคออกมาก่อน ไม่รู้ละกูเอาออกมาก่อน โอเค ไหนสุดกูเอาออกมาก่อน เดี๋ยวมันไหม้ แล้วชีส ชีสชีสกูหั่นยังไง เฮ้ยมึงสอนกูหั่นก่อนเออ ชีสสอง โอ้โหกูต้องมานั่งหั่นเบอร์เกอร์อีก อืมอืม อืม โอ้ยไม่ ไม่ ไม่ออกมาจากร้านกู เดี๋ยวออเดอร์กูออเดอร์ก่อนเลยออเดอร์มาออเดอร์ขนมปังอะ มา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  เบคอนเบคอน ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วคือยากเกินไปเปล่า อ่ะชีสชีสเบอร์เกอร์ธรรมดาก่อนเออเบอร์เกอร์ธรรมดาอยู่นี่ครับ โอ้ยไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้วเออขนส่งฝากหน่อยเอาไปด้วย ครับ ต้องยืนดูแล้วจังหวะนี้ไม่ได้ครับ มันไหม้เร็วมากเบคอนมันบางครับต่อไปก็ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์เอออันไหนอันไหนตูดอันไหนได้เนี่ยไม่รู้กูใส่มั่วแล้วกัน มึงก็เตกแดกไปเถอะเนาะ เออเอาเอาอันนี้อันนี้ไปด้วยอ่ะ อ่ะกูไม่รู้แหละกินกินเหมือนกันน่ะ ชีสเบอร์เกอร์ เอ้า นี่มันใช่กูสั่งเอ้า อะไรวะเออเออเอาลองดิ อ่ะชีส เอ้านี่คือไม่ใช่กูสั่ง มึงสั่งชีสเบอร์เกอร์ไม่ใช่เหรอหรือกูต้องเรียงหน้าตาเหรอ กูต้องเรียงหน้าตาด้วยใช่ไหม โอเคต้องเรียงหน้าตาให้สวยก่อนโอเคเอ่อหนึ่ง ปังชีสชีส อ่ะดูดิ ถ้ากูเรียงขนาดนี้แล้วมึงยังบอกไม่อร่อยไหม โอ้โหต้องเรียงใช่ไหม โอ้โหดีนะกูเลือกระดับ short ระยะสั้นอะไม่งั้นนะโอ้โหดูลูกค้าดิ โอ้ my god เฮ้ยขอใหม่ได้ไหม รู้สึกว่าเมื่อกี้มันทำพอรีบนะเราไม่ได้ทำแบบความตั้งใจแบบเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบให้ลูกค้า enjoy กับอาหารเนี้ย ไปเริ่มใหม่ด้วยนี่เราออเดอร์ก่อนนะครับเอาออเดอร์เลยดีครับเออชีส ชีสกับแฮมเบอร์เกอร์สองโอเคครับชีส อ่ะกูหั่นรอเลยกันอืม เดี๋ยวออกมาพักก่อนนะฮะเดี๋ยวมันไหม้ แล้วก็ต้องหั่น อืม อืมอืม อืมอืม เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หนึ่งสองสามสี่นี่ทำด้วย อันนี้ทำด้วยความตั้งใจฮะจังหวะนี้ สี่จานนะเสิร์ฟให้ลูกค้าต้องเสิร์ฟให้เนียบๆฮะ อ่าเสร็จแล้วฮะ หนึ่งสองสามสี่ เราก็จะเอาฐานมาวางก่อนฮะนี่เราต้องฐานมาวางก่อน อ่ะ เราต้องเสิร์ฟให้สวยๆครับ นี่ กูวางไว้ที่ดีๆก่อน กดกิ่งให้ด้วยเหรอไม่เห็นกดได้เลยอะไรวะหลอกกูร้อย นี่ไง สวยงามครับผมเอาจานกูหล่นลูกค้าไม่เห็นหรอก เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนหนึ่ง สองชีส ชีสต้องย่างไหมเนี่ย ชีสต้องย่างด้วยไหมเนี่ยโอ้โหชีสต้องย่างด้วย เอา <laughs> ชีสย่างชีสย่างไหนก็ไม่บอกหรือว่าต้องชีสมันยังเป็นดิบอยู่เลยหรือต้องเอาไปอุ่นอบปะโอเค ต้องเอาไปอบปะครับ อืมเฮ้ยมันอบไม่ได้เหรอกูไม่รู้โอ้ยกูอยากให้ชีสมันยืดลูกค้าได้ enjoy ไปครับเสิร์ฟก่อน อ่าเนี่ยชีสเบอร์เกอร์วะชีสเบอร์เกอร์อยู่นี่ ว้าว อร่อยไหม นี่ครับแฮมเบอร์เกอร์ แล้วกูเสิร์ฟให้ใครอีกจานหนึ่งวะ ลูกค้ามาสามไม่ใช่เหรอทำไมกูเสิร์ฟสี่วะ ช่างมันเถอะ อร่อยไหมอร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหมลูกค้าครับอ่ะเบอร์เกอร์ของร้านอร่อยไหมเรียบร้อย fantastic ครับจานเดียว เรียบร้อยครับผม มันต้องทำให้อะไรเยอะแยะฮะ <laughs> ไม่มีการล้างจานไม่มีการใช้เงินไม่มีการทิ้งขยะโอ้ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นฮะดูลูกค้าก่อนนะกูคนเดียวไม่ไหวหรอก อ่ะก็พอสำหรับวันนี้นะครับผมพอแล้วสำหรับเกม One Arm Cook ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมและสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและใครที่ดูจนจบแล้วยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยกดให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับผมโอเคผมขอจบคลิปไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตาม รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม <laughs>